สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ
ที่นี่สถานีรถไฟปางต้นผึ้งนะครับ
วันนี้นะคะเราจะพาไปตามหาสะพานรถไฟกลับหัวกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราก็ออกเดินทางจากนครสวรรค์นะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 9 โมงเช้าค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆเลยไม่เร่งไม่รีบ เหนื่อยก็พัก หิวก็แวะกิน แบตหมดก็ชาร์จค่ะ เพื่อที่จะมาตามหาสะพานรถไฟกลับหัว หรือสะพานรวงผึ้งจังหวัดอุตรดิตถ์กับระยะทางประมาณ 260 กิโลเมตร และทางแยกด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นสถานีรถไฟปางต้นผึ้งค่ะ แต่เรายังไม่แวะนะคะ เดี๋ยวเราจะเลยไปดักถ่ายรถไฟขบวน 408 กันก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาก็เกือบจะบ่าย 2 โมงครึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าขบวน 408 เนี่ยจะผ่านสะพานรถไฟกลับหัวนะคะ เวลาประมาณบ่าย 2 โมง 50 นาทีค่ะ
Okay.
ส่วนสถานีรถไฟปางต้นผึ้งนะคะ รอชมกันในคลิปถัดไป สะพานรถไฟกลับหัวเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่เลยสถานีรถไฟปางต้นผึ้งไปทางทิศเหนือเนี่ยประมาณ 1,700 เมตรค่ะทุกคน ด้านขวามือนะคะก็จะเป็นวัดปางต้นผึ้งค่ะตำบลบ้านด่านนาขามจังหวัดอุตรดิตถ์ แหมบรรยากาศที่นี่นี่ร่มรื่นจริงๆเลยนะคะ ทุกคนต้นไม้นี่เขียวชอุ่มเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ผ่านวัดปางต้นผึ้งมาแล้วนะคะ ถนนหนทางนะคะ ทุกคนก็จะอาจจะคดเคี้ยว บ้างเล็กน้อยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นถนนหมู่บ้านนะคะ ทุกคนก็จะเล็ก เล็กหน่อยแต่รถก็สวนกันได้ค่ะ โอ้ทุกคนแถวนี้ต้นทุเรียนเยอะมากเลยอะทุกคน นี่ถนนก็จะคดเคี้ยวแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นถนนราดยางค่ะทุกคนสามารถมาได้สบายๆเลยค่ะ
Okay.
โหเย็นมากเลยทุกคนธรรมชาติที่นี่ดีมากเลยทุกคนต้นทุเรียนเต็มเลยอะนี่เห็นไหมคะ ต้นเล็กต้นน้อยเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนทุเรียนนะคะ หมู่บ้านปางต้นผึ้งนะคะ ทุกคนก็เป็นชุมชนเล็กๆค่ะ ที่ตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อของจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดแพร่ค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งผลิตผลไม้เลยค่ะเช่น ทุเรียนลำไย รองกอง ลังสาดอะโวคาโด และสตรอเบอรี่ค่ะ ส่วนการสัญจรไปมาเนี่ยนะคะ ก็สะดวกสบายเลยค่ะ มีทั้งเส้นทางรถไฟ และถนนลาดยางเข้ามาถึงเลยค่ะ โอ้โหนิเกิลทางลูกรังแถมถนนไม่เรียบเป็นหลุมเป็นบ่อเราจะไปต่อดีไหมเนี่ย
มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องไปต่อสิครับ
ทางช่วงตรงนี้นะคะก็จะลำบากนิดนึงค่ะทุกคนสำหรับรถไฟฟ้าอย่างเรานะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมาแล้วเนี่ยก็ต้องไปค่ะตามที่นิกเกิลบอกเลยค่ะโอ้โหดูสิคะทั้งหลุมทั้งบ่อมาแล้วก็ต้องลุยสิคะ แม่เห็นรถเก๋ง Honda City ข้างหน้าออกมาแล้วสบายใจเลยค่ะแปลว่าทางด้านหน้าเนี่ยไปได้แน่นอนค่ะทุกคน ทุกคนบริเวณทางนี้นะคะถนนเนี่ยก็จะเป็น ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ สักก่อนถึงสะพานรวงผึ้งนะคะประมาณ300 เมตรกับถนนจะไม่ค่อยดีนะคะทุกคนโอ้ยโอ้ยดูสิคะ เป็นลูกรังนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระ บ้างค่ะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ ลำบากอะไรนะคะสำหรับรถยนต์ค่ะทุกคนสามารถมาได้ค่ะทุกคน ร่องรอยฝนเพิ่งตกทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะทุกคนนี่เลยนี่นะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะเรามาถึงแล้วค่ะเดี๋ยว หาที่จอดรถแป๊บนึงค่ะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะด้านหลังค่ะก็เป็นสะพานรวงผึ้งค่ะหรือสะพานรถไฟกลับหัวนะคะทุกคนเดี๋ยวสักครู่นะคะก็จะมี รถท้องถิ่นนะคะที่ 408 นะคะต้นทางสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์ผ่านสะพานนี้กันเดี๋ยวเรามารอรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่งเดียวในไทยปกตินะคะสะพานรถไฟที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยจะมีโครงสร้างโค้งๆเนี่ยอยู่ด้านบนค่ะแต่สะพานรวงผึ้งนี้นะคะตรงกันข้ามเลยค่ะกลับหัวมาอยู่ด้านล่างลักษณะเหมือนกับรังผึ้งเลยค่ะ เดิมทีสะพานรถไฟรวงผึ้งและเส้นทางรถไฟช่วงปางต้นผึ้งนี้นะคะก็สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2453 ค่ะเปิดการเดินรถเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2454 และต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะสะพานนี้เนี่ยก็ได้ถูกทิ้งระเบิดจนได้รับความเสียหาย ทางญี่ปุ่นจึงซ่อมแซมและทำโครงสร้างให้กลับหัวเพื่อไม่ให้เป็นจุดสังเกตได้ง่ายๆเมื่อมองมาจากเครื่องบินป้องกันการทิ้งระเบิดได้ค่ะเพราะเส้นทางรถไฟนี้นะคะเป็นเส้นทางหลักในการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ สะพานรถไฟกลับหัวนี่นะคะก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ระหว่างสถานีรถไฟปางต้นผึ้งและสถานีรถไฟห้วยไร่ อยู่ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพเป็นระยะทางประมาณ 511 กิโลเมตรในเส้นทางรถไฟสายเหนือค่ะและพิกัด GPS ก็ตามนี้เลยนะคะ
Okay.
ช่วงรอรถไฟเนี่ยก็ชมธรรมชาติกันก่อนเลยนะคะดูสิคะผีเสื้อเยอะแยะมากมายหลากสายพันธุ์เลยค่ะทุกคน มาแล้วนะคะขบวนรถท้องถิ่นที่ 408 ต้นทางสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์กำลังจะผ่านสะพานรถไฟกลับหัวค่ะทุกคน อ้าววันนี้ขบวน 408 ใช้รถดีเซลรางถึง 4 คันเลยเหรอคะเนี่ยปกติเห็นแค่ 3 คันเองค่ะ มาชมอีกมุมกันบ้างนะคะทุกคน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะและสำหรับการพามาชมสะพานรถไฟกลับหัวหรือสะพานรวงผึ้งก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย